สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel MuMinimal นะคะ และคลิปนี้นะคะเป็นการดูดวงประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิปคลิปนี้ก็จะประกอบไปด้วยในเรื่องในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ การเรียนนะคะ สุขภาพและความรักอีกนิดหน่อย แต่ถ้าใครอยากดูดวงความรักแบบเจาะลึกนะคะ ก็มีคลิปดูดวงความรักประจำเดือนไว้นะคะ สามารถกดเข้าไปดูใน playlist ได้เลยนะคะ โอเค แล้วก็สิ่งหนึ่งที่โบอยากจะบอกแล้วก็สื่อสารนะคะ ในการดูดวงแบบนี้นะคะ คือการดูดวงแบบ general reading นะคะ เพราะฉะนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สิ่งไหนที่ดีก็เอานำไปปรับใช้ สิ่งไหนที่ไม่ดีแล้วก็ไม่ถูกใจก็เก็บไว้ดูเป็นว่าเป็นความเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ การดูดวงที่แม่นยำที่สุดคือการดูดวงแบบส่วนตัวเท่านั้นนะคะ จะดูกับโบก็ได้หรือดูหมอดูท่านอื่นก็ได้นะคะ โบไม่ติดไม่ขัดอะไรเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎกันดีกว่าค่ะ ว่าในเดือนนี้นะคะจะมีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นกับเขาบ้างนะคะ มาขอดูดวงค่ะ ให้กับชาวราศีกรกฎประจำเดือนมกราคมหน่อยนะว่า ในเดือนนี้นะคะ ชาวกรกฎนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะ วันนี้นะคะโบได้ไพ่ใหม่มานะคะ เป็นไพ่พระพิฆเนศนะ แต่ว่าเป็นไซส์แบบไซส์แบบพกพา ไซส์แบบมินิมินิ <laughs> เป็นมินิมอล เหมือน MuMinimal นะคะ ขอสิบใบ มา สิบใบ มีอะไรบ้างจ๊ะ โอ้เจ็ดเหรียญนะคะ โดย Chariot นะคะ ไพ่ประจำตัวคุณออกมาด้วยนะ ห้าคทา ควีนถือดาบนะ การเชชนะ ไพ่พระพิฆเนศนะคะ หรือ The World นะ คิงถือถ้วย เพจถือเหรียญ The Death แล้วก็ โอ้ สองถ้วย เอ ชาวกรกฎในเดือนนี้นะ เอ่อ มาค่ะ สำหรับชาวกรกฎในเดือนนี้นะคะ และดูเหมือนคุณจะเนื้อหอมผิดปกตินะคะ เนื้อหอมอะไรหลายๆอย่างนะคะ โอเค ในเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่คุณจะเริ่มต้นทำสิ่งต่างๆใหม่ๆ คุณจะมี passion ในการดำเนินการในการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ว่าการเปิดศักราชใหม่มานะคะ คุณก็ค่อนข้างที่จะงานยุ่งมากๆเลยนะคะ ไพ่มันขึ้นห้ากระทามาเลยนะคะ คุณจะได้รับการมอบหมายงานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ให้คุณเข้ามาให้คุณได้ทำนะคะ ซึ่งมันเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่มันค่อนข้างยุ่งมากๆเลยนะคะ เป็นโปรเจกต์ที่มัน worldwide นิดนึงนะคะ แต่คุณ ก็น่าจะรับมือมันได้แหละนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ คุณอาจจะรอคอยเงินบางก้อน เงินบางอย่าง เช่นเงินโบนัส เงินค่านู่นค่านี่ค่าพิเศษนู่นนี่นั่นที่คุณลงทุนลงแรงไปนะคะ มันอาจจะยังไม่ได้ตอบรับในเร็วๆนี้นะคะ ไพ่มันขึ้นเจ็ดเหรียญนะ หรือแม้กระทั่งคุณอาจจะมีการเดินทางไกลนะคะเนี่ยไพ่มันค่อนข้างชัดเจนมากว่าคุณอาจจะต้องเดินทางนะคะไปต่างจังหวัดนะคะ บางคนอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศ แต่ช่วงนี้เดินทางก็อาจจะต้องวางแผนวางแผนดีๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าณตอนที่ที่โบเปิดไพ่ดูนะคะ วันนี้คือวันที่หกมกรานะคะ เอ่อ มันก็มีการยกระดับนะคะ ระดับความปลอดภัยในการเฝ้าระวังโควิดเป็นระดับที่สี่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการเดินทางไปในที่ที่คนเยอะๆนะคะ หรือเดินทางไปต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะ เพราะฉะนั้นดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ เออ มัน ช่วงนี้โรคมันเยอะอะเนาะ อ่ะ ก็ต้องดูแลนิดหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ ช่วงนี้มันยุ่งวุ่นวายมาก อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่งการมีปากมีเสียงนะคะ หรือมันไม่เชิงว่าอย่างนั้นนะ มันอาจจะมีในเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะ ไม่จอยกันกับ เอ่อ กับบุคคลในทีมงานนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่า เอ่อ ไพ่สรุปมันได้สองถ้วยนะ คุณก็น่าจะได้ partner ได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ สนับสนุนประคับประคองงาน ให้มัน flow ไปได้อย่างลงตัวนะคะ หรือบางคนอาจจะมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจก็ได้นะคะ มีคนมาปิ๊งก็ได้นะคะ ในช่วงนี้นะ The Death อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ โบไม่อยากจะพูดเรื่องของการสูญเสียสักเท่าไหร่ แต่อาจจะต้องพูดไว้บ้างการสูญเสียของรักของหวงทรัพย์สินมีค่าต่างๆ จากการเดินทางนะคะ ในเรื่องของการเงินอาจจะต้องเก็บหอมรอมริบ ชะลอในเรื่องของการใช้เงินนิดนึงนะคะ เพราะบางทีมันอาจจะเสียมากกว่าได้นะคะ อาจจะต้องดูระมัดระวังนิดนึงนะ ทีนี้มาดูรายละเอียดในแต่ละเรื่องนะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินชาวราศีกรกฎเดือนนี้เป็นยังไง เออ ไม่ใช่สิ โบขอเป็นการงานก่อนแล้วกันนะ กรกฎเป็นไงบ้างคะ เพจถือดาบนะ สามถ้วย Justice นะ อ่ะ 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 อย่าง อย่างที่โบบอกนะคะ ในเรื่องของการมีความคิดเห็นไม่ตรงกันกับเพื่อนร่วมงานนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ อ่ะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยค่อยประนอม อันไหนยอมได้ก็ยอมนะคะ อันไหนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ มียอมรับความคิดเห็นสิ่งต่างๆนะคะ กับเพื่อนฝูง กับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าบางทีเราทำงานกับคนหมู่เยอะอะค่ะ อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิด ความใจร้อน การพูดโดยไม่คิดนะคะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ แต่โดยรวมเนี่ย คุณน่าจะมีข่าวดีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ คุณอาจกว่าจะได้มามันก็ผ่านสิ่งต่างๆมาเยอะนะคะ โบเชื่อว่าในสิ่งที่คุณได้รับน่ะ เป็นสิ่งที่คู่ควรกับคุณแล้วนะคะ ในเรื่องของการงาน ขอให้คุณขยันหมั่นเพียรนะคะ และโอกาสดีๆในเรื่องของการตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้น มันก็จะมีมากตามไปด้วยนะคะ มา ในเรื่องของการเงินค่ะ เดือนนี้ชาวกรกฎเป็นไงบ้างคะ ในเรื่องของการเงินชาวกรกฎค่ะ สามดาบ The Hangman ในเรื่องของการเงินนะคะ อย่าเพิ่งขยับขยายนะคะ ใครที่มีสภาพคล่องในเรื่องของการเงินดีแล้วนะคะ ก็ควรที่จะอยู่เฉยๆนะคะ อย่าเพิ่งไปขยับขยายธุรกิจหรือว่าการมีคนมาชวนลงหุ้นลงทุนอะไรนะคะ ที่ที่มันผิดปกติ อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ ควรศึกษาข้อมูลให้มันชัดเจน ให้มันโอเคก่อนนะคะ ว่ามัน มัน มันโอเค คุณโอเค คุณรับได้กับความเสี่ยงไหม คุณยอมรับได้กับเอ่อข้อตกลงนั้นไหมนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีเกณฑ์ที่มีคนมาหลอกนะคะ มีคนมา ทำให้เสียทรัพย์อะ เออ หรือแม้กระทั่งคุณอาจจะต้องระมัดระวังของการแบบเดินทางไปนู่นไปนี่แล้วทำทรัพย์สินมีค่าตกหล่นเสียหาย อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะ ชาวราศีกรกฎ มาดูกันต่อในเรื่องของการเรียนค่ะ น้องๆหนูๆเป็นยังไงบ้างนะคะ การเรียนออนไลน์เนาะก็อาจจะมีเกิดขึ้นหรือว่ามีเข้ามานะคะ เออ แต่โดยรวมน้องๆหนูๆคิดว่าน่าจะผ่านไปได้นะคะ ในวิชาที่ไม่ถนัดน้องหนูอาจจะไม่ enjoy กันบ้างอะไรบ้างนะคะ เออ มันอาจจะแบบเป็นวิชาที่น้องๆหนูๆมองว่ามันเป็นอุปสรรคนะ แต่เอ่อโปมองว่าน่าจะได้ค่ะ น้องๆหนูๆน่าจะก้าวผ่านอุปสรรคสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปได้ ถ้าน้องๆมีความตั้งใจนะคะ มาต่อกันที่เรื่องของสุขภาพ เป็นยังไงบ้างนะคะ หกเหรียญนะ The Hermit King ถือดาบนะ การอุบัติเหตุมีไหมคะ สี่เหรียญ เก้าดาบ แล้วก็ เก้าเหรียญ โอเค ในเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็สุขภาพโรคเรื้อรังที่จะเกิดขึ้นแบบเฉียบพลันกระทันหันเนี่ยโบมองว่าไม่มีนะคะ สุขภาพค่อนข้างแข็งแรงดี อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการพักผ่อนน้อยนะคะ การพักผ่อนไม่เพียงพอปวดตาปวดหัวอะไรนะคะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแบ่งเวลาดีๆ คุณอาจจะคิดในเรื่องของเงินมากเกินไปนะคะ ทำให้คุณแบบ คิดมากวิตกกังวลนอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นอันไหนที่ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางนะคะ การพักผ่อนการดูแลสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ มาในเรื่องของความรักค่ะ คนโสดเป็นยังไงบ้าง ขอสามใบ อ่า The Empress หกถ้วย เจ็ดเหรียญ อ่ะ คนมีคู่ค่ะ สิบเหรียญ มีความสุขดี The Temperance แล้วก็ Knight of Wands นะคะ อัศวินถือดาบ ในเรื่องของคนโสดนะคะ คนโสดเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะ fulfill นะคะ มีความรู้สึกรักตัวเองนะคะ มีความรู้สึกมีความสุขในตัวเองนะคะ แต่ในขณะเดียวกันอาจจะมีการ เอ่อ วนเวียนกลับมากับคนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆนะคะ ที่คุณอาจจะเคยรู้จักแล้วนะคะ มีการวนเข้ามาอีกนะคะ บางครั้งเนี่ย เอ่อ เอ่อ ในเรื่องของความ เอ่อ ความรักเนี่ย คนโสดเนี่ย โอกาสที่คุณจะได้มีช้อยมีตัวเลือกเป็นฝ่ายเลือกเนี่ย ค่อนข้างสูงมากๆสำหรับคนโสดนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็ดูดีๆนะคะ เลือกดีๆนะคะ เอ่อ คุณค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกว่ามีความสุขกับตัวเองอะ แล้วมันก็เกิดแรงดึงดูด ดึงดูดคนเก่าๆ ดึงดูดคนใหม่ๆ ดึงดูดความสัมพันธ์ใหม่ๆที่จะกลับวนเวียนกลับมาเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้นะ สำหรับคนมีครอบครัวค่ะ ผมมองว่า happy enjoy ดีนะคะ ได้สิบเหรียญนี่ก็ถือว่าโอเคแบบมากๆ ครอบครัวมีความสุข enjoy นะคะ สามารถประคับประคอง balance ทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ ทำงานอย่างมั่นคงสนุกสนานนะคะ เนี่ยไพ่ดูโอ้อิ่มเอิบดีเหลือเกินนะคะ ชอบมาก โอเคนะคะ สำหรับในเรื่องของความรักนะ มาขอดูไพ่ Oracle กันหน่อยจ้ะ ออกมาบอกว่าอะไรบ้างนะคะ กับชาวราศีกรกฎ สูดลมหายใจ ดูดลมหายใจ โอ้ กลับหัว ปิดใจ ทำตามแผนการ ไม่รับผิดชอบ อืม แล้วก็หวานๆนะคะ ในเรื่องของ เอ่อ สิ่งที่ไพ่ Oracle นะคะ อยากจะออกมาบอกน้องบัสซ่านะคะ เป็นไพ่ของคนไทยนะ อยากให้คุณตั้งสติค่ะ เอ่อ การกำหนดลมหายใจ เอ๊ะ ดูไพ่มีความธรรมะนะคะ การตั้งสติค่ะ เอ่อ ใช้สมองและหัวใจในการ balance ในการคิดในการตัดสินใจอย่างละครึ่งแบบยุติธรรมนะคะ เอาทั้งความชอบของเราด้วย แล้วก็ความเป็นเหตุเป็นผลด้วย มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณควรทำในเดือนนี้นะคะ การปิดใจนะคะ บางคนถ้ายังไม่พร้อมนะคะ ก็ยังไม่เป็นไรค่ะ เอ่อ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ เป็นสิ่งที่ไม่ ไม่ชอบนะคะ คุณอาจจะปลดล็อกกักขังความรู้สึกนึกคิดนะ การแบบ เขาเรียกว่าไม่ยอมรับในสิ่งที่มันไม่ใช่ในตัวเองนะคะ คุณอาจจะมีการปิดใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันไหนที่ถ้าคุณเปิดใจรับได้ก็รับนะคะ เอ่อ ใครที่มีการวางแผน วางแผนในเรื่องของการก่อร่างสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ โบมองว่าก็สามารถดำเนินการทำได้ตามแบบตามแผนนะคะ การไม่รับผิดชอบและวันวานนะคะ การวนๆเวียนๆกลับมาของปัญหาเก่าๆ ปัญหาเดิมๆที่มันไม่ได้รับการแก้ไข หรือว่าไม่มีการยอมรับความจริงในสิ่งที่เกิดขึ้น การยอมรับความจริงในสิ่งที่เกิดขึ้นและปล่อยวาง น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณน่าจะสมดุลมากขึ้น ชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะคะ อะไรที่มันเป็นความผิดพลาดไปแล้วในอดีตนะคะ อย่าเก็บเอามาคิด อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ เอ่อ ขอให้มันเป็นประสบการณ์ ให้มันเป็นบทเรียนนะคะ แล้วเดินหน้าต่อไป โอเค จบลงไปแล้วนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎการดูดวงประจำเดือนมกราคมนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง MuMinimal ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากดูในเรื่องของความรักแบบเจาะลึกนะคะ สามารถกดเข้าไปดูในลิงก์ที่โบทิ้งไว้ให้ได้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย